สวัสดีครับ บ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่เจ็ดหกหนึ่งนะครับ มีพระสวยๆยี่สิบเจ็ดรายการนะครับ ยี่สิบสามรายการแรกก็องค์ละสองร้อยบาท ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเป็นรายการพิเศษรายการองค์ละสามร้อยบาทนะครับ มีส่งปลายทางนะครับ ทุกรายการนะครับ ตอนนี้ก็ ผมจะเพิ่มเป็น อี พี ตอนประมาณหกโมงถึงทุ่มนะครับ เป็นอีก อี พี หนึ่งนะครับ อันนี้เป็น อี พี ตีสี่นะครับ เป็นไลฟ์ตอนตีสี่ก็เท่ากับวันหนึ่งจะมีเป็นสองไลฟ์แล้วนะครับ ไลฟ์เช้ากับไลฟ์เย็นนะครับ เพราะว่า จะได้เก็บ ตังค์ไว้ซื้ออะไรกินบ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้ มันเหมือนกับว่า ขายไลฟ์เดียว ขายไม่ค่อยได้ได้ได้ตังค์นะครับ กินผักจนหนวดจะงอกเป็น สีเขียวเป็นตำลึงอยู่แล้วนะครับ ก็เลยต้องเพิ่มมาอีก อี พี หนึ่งขอบพระคุณมากนะครับ เพราะว่า พอเริ่มปล่อยไปก็เริ่มมีคน มาอุดหนุนกันแล้ว นี่ก็เป็น อี พี ตอนเช้านะครับ เริ่มเลยนะครับ อี พี ที่เจ็ดหกหนึ่ง ของบ้านมุงพระเครื่องนะครับ นี่เลยก่อนรับฟังนะครับ ก่อนรับชม แอดไลน์เบอร์โทรนี้นะครับ ปึ้งเข้าไปนะครับไลน์ชื่อหมูนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลน์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับ ทั้งสอง เวลานะครับ เช้าเย็นนะครับ เริ่มรายการที่หนึ่งของ อี พี ที่เจ็ดหกหนึ่งนะครับนี่ เป็นพระปกโพนะครับเลี่ยมกรอบสแตนเลสแบบนี้เนื้อผงแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นสายทางเพชรบุรีนะครับ วัดเขาตะเขานะครับ ปกโพวัดเขาตะเขานะครับ ถ้าขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับ เป็นรายการที่หนึ่ง รายการที่สอง ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ อันนี้เป็นลงทองด้านหน้านะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับ เนื้อผง พุทธคุณล้วนเลยนะครับ มีมวลสารนะครับ เป็นรายการที่สองนะครับ รายการที่สาม ของ อี พี ที่เจ็ดหกหนึ่งนะ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรง สวยงามนะครับ เนื้อค่อนข้างจัดนะครับ พราวนี้ค่อนข้างจัดมากเลยนะครับ ออกสีนวลๆนะครับ เป็นรายการที่สามนะครับ รายการที่สี่ ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงมีคราบแป้งนะครับ สวยๆนะครับ ด้านหลังเหมือนเลอะอะไรมา มีกระเทาะมุมบนนะครับ นี่นะครับ พอมองเห็นมีพระมีมวลสารนะครับ เป็นรายการที่สี่นะครับ รายการที่ห้าเป็นพระเนื้อผงนะครับ ทรงเป็นเจดีย์แล้วก็มีม่านแบบนี้เป็นเนื้อผง ผมไม่ทราบว่าเป็นกุไหนวัดอะไรนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ เล็กกว่าสมเด็จนะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณล้วนนะครับ เป็นรายการที่ห้านะครับ รายการที่หก เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระเจ้าห้าพระองค์เนื้อดินนะครับพิมพ์ทรงแบบนี้ก็ต้องเล่นกันเป็นวัดบางคลานนะครับ น่าจะเป็น อาจารย์เปลืองวัดบางคลานปีหนึ่งกว่านะครับประมาณนั้นนะครับบอกเป็นไกด์ไลน์นะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นรายการที่หก เนื้อดินเผานะครับ รายการที่เจ็ดก็เป็นเนื้อดินนะครับห้องนี้เป็นเนื้อดินนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงแบบนี้ก็ต้องเล่นกันเป็นหลวงพ่อกวยนะครับแต่เคยได้แต่เนื้อผงอันนี้เป็นเนื้อดินนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ เนื้อออกดำๆนิดนึงนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับ รายการที่แปด เป็นพระเนื้อดินเผาเหมือนกันนะครับเป็นพระนั่ง ฐานบัวเป็นซุ้มเรือนแก้วรัศมีแบบนี้เป็นพระพิมพ์แบบนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนเลยนะครับ แต่ดูเนื้อหาคมชัดลึกมีความเก่านะครับเป็นรายการที่แปดครับ รายการที่เก้า เป็นพระพิมพ์นางหน้าจั่วนะครับ ฐานเป็นตารางแบบนี้นะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงค่อนข้างจะดีเลยนะครับมีความเก่า ค่อนข้างเก่าเลยนะครับแต่เจ้าของไลฟ์ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับว่าเป็นเนื้ออะไรนะ พระนี้เป็นเนื้อดินนะครับเป็นเนื้อดินนะครับมีแร่นะครับเป็นดินมีความเก่านะครับ ค่อนข้างเก่าเลยโหอยากให้เห็นเนื้อจังเลยนะครับเพราะมีความเก่ามากๆเลยนะครับ ขยายมาจะเห็นไหมเนาะ นี่นะครับ เป็นรายการที่เก้านะครับ เนื้อดินดีมากเลยนะครับเป็นรายการที่เก้านะครับ รายการที่สิบก็เป็นเนื้อดินนะครับออกใบลานนะครับ เป็นเนื้อออกใบลานแบบนี้เลยนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงสวยๆแบบนี้นะครับ หลังยันแบบนี้เล่นเป็นที่ไหนไม่ได้เลยนะครับนอกจากจะเล่นกันเป็นหลวงพ่อกวยนะครับเป็นรายการที่สิบนะครับ เนื้อออกใบลานนะครับ มีค่าความเก่านะครับเป็นรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบเอ็ด เป็นพระชินราชนะครับเป็นชินราชหล่อฉีดนะครับผมดูหล่อฉีดนะครับเป็นพิมพ์แต่งนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงออก เขียวดีนะครับเนื้อเขียวดี นี่นะครับเหมือนจะมีต่อโค้ดหรือเปล่าเดี๋ยวผมดูให้นะครับ ไม่มีนะครับคล้ายๆเฉยๆเขาเป็นหล่อหล่อหล่อก้นหล่อตะไบเฉยๆนะครับแต่ผมดูว่าไม่มีต่อโค้ดไม่มีอะไรนะครับ เป็นหลุมเฉยๆนะครับเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบสอง เป็นพระรูปหล่อนะครับรูปหล่อผมดูว่าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเขียนนะครับ มีเดือยนะครับตะไบก้นนะครับนี่เป็นรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสาม เป็นพระเนื้อชินนะครับ พิมพ์มเหสวนนะครับ ลงรักลงทองนะครับ สภาพผ่านการใช้แต่ผมดูว่าเขามีความเก่าดีนะครับ เป็นรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสี่เขย่ามีกิ่งนะครับ พิมพ์ทรงคล้ายพระ ของตะเคียนหรือวัดประดู่นะครับ แต่นี่เป็นเนื้อดินนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ แล้วก็มีลงรักน้ำเกลี้ยง เป็นหลวงพ่อเพลินวัดหนองไม้เหลืองทางเพชรบุรีก็มีนะครับ ผมเลยไม่ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหน แต่เขย่ามีกิ่งนะครับ เป็นเนื้อดินเผานะครับ มีความเก่านะครับ ทั้งมีความเก่าเลยนะ เขย่ามีกิ่งนะครับ นะครับ เป็นรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบห้าเป็นเหรียญบ้างนะครับ เป็นเหรียญนั่งพาหลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่นะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรง ชัดเจนเหมือนกันนะครับ สวยงามนะครับ แต่เหรียญนี่ครับต้องดูเอานะครับนี่เพราะว่าผม ไม่ได้มีความรู้เนี่ยครับ เรื่องเหรียญนะครับนี่รายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบหก ก็เป็นเหรียญนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับ แต่ก็ยัง พอมองออกว่าเขียนว่าเป็นหลวงปู่แหวนนะครับ สุจินโนนะครับ เป็นเหรียญกลมนะครับ ด้านหลังเขียนสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ สวยๆนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงสวยนะครับ ออกมาขามเปียกเลยนะครับ แต่ก็ ผ่านการใช้มานะครับ เป็นรายการที่สิบหก รายการที่สิบเจ็ดก็เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญนั่งแบบนี้นะครับ นั่งอยู่ในปรากฏแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็เขียนนะครับ ที่ระลึกนะครับ หลวงปู่มั่นนะครับ เป็นหลวงปู่มั่นนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่มั่นนะครับ นั่งแบบนี้เลยนะครับ เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบแปดเป็นรูปหล่อนะครับ หล่อโลหะทองเหลืองนะครับ แบบนี้นะครับ เหมือนผมเคยได้มานะ ก้นเขาจะมีอะไรสักอย่างแบบนี้ก็ไม่รู้อ่านไม่ค่อยออกนะครับ แต่พอมองหน้าออกว่าเป็นหลวงพ่อเกษมนะครับ รูปหล่อนั่งหลวงพ่อเกษมหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ เป็นรายการที่สิบแปด รายการที่สิบเก้า เป็นพระหลวงพ่อปานนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ พิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับ มีอุดผงด้านบนนะครับ สวยๆเลยนะครับ เนื้อหาสวยมากเลยนะครับ แต่พระก็ผ่านการใช้มานะครับ มีผงอุดนะครับ เป็นรายการที่สิบเก้านะครับ ผมว่าเนื้อเขาดีนะ เนื้อดีเลยครับ พิมพ์ทรงคมดีนะครับ ไก่ก็คืนดูเป็นไก่เลยนะครับ เป็นรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่ยี่สิบ ก็เป็นพระเนื้อดินเผานะครับ พิมพ์ทรงแบบนี้เป็นสกุลลำพูนนะครับ คล้ายพระลบนะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ด เป็นพระนั่งแบบนี้ก็ต้องเป็นพระล่วงเชตุพลสุโขทัยนะครับ เนื้อค่อนข้างจัดนะครับ พระบางแต่ว่ามองคมชัดลึกนะครับ เป็นพิมพ์พระล่วงเชตุพลนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่ยี่สิบสอง เป็นพระซุ้มกอนะครับเนื้อออกผ่านๆสองสีเป็นพระเนื้อดินเผานะครับ เป็นเนื้อดินเผานะครับ ออกสองสีนะครับแดงดังมาครับเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับนี่ รายการที่ยี่สิบสาม เป็นพระเนื้อชินตะกั่วนะครับข้าง เป็นมีอุแบบนี้นะครับเป็นประภามณฑลนะครับเป็นตะกั่วนะครับ แบบนี้เลยนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะครับ จะเป็นหลวงปู่สุขหรือจะเป็นที่ไหนนี่ผมไม่ทราบนะครับครบยี่สิบสามรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีปลายทางนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเป็นรายการพิเศษรายการองค์ละสามร้อยบาทเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปเลยนะครับนี่รายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยบาทนะครับเป็นรูปหล่อนะครับเขียนว่าหลวงปู่ทองเก่านะครับ ค่อนข้างเก่าเลยนะครับทองไหนนี่ผมไม่ทราบนะครับเขียนนะครับเนี่ย วัดลาดอะไรสักอย่างนะครับเนี่ย เนื้อค่อนข้างเก่านะครับสองสี่กว่านะครับผมไม่เคยเห็นนะครับว่าทองไหนนะครับเดี๋ยวผมว่าส่วนสูงองค์ค่อนข้างโตนิดนึงนะครับ สูงอยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับหน้าตักอยู่ที่ประมาณสองเซนนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ รายการที่ยี่สิบห้าเป็นเหรียญรอห้านะครับเลี่ยมพลาสติกนะครับแต่อันนี้เป็นเหรียญผมดูว่าเป็นอัปปาก้านะครับผมดูว่าเป็นอัปปาก้านะครับเป็นเหรียญปราบพ่อนะครับเลี่ยมพลาสติก คลาสสิกมาแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าเหรียญค่อนข้างจะใหญ่นะครับเดี๋ยวดูเส้นผ่าศูนย์กลางให้นะครับอยู่ที่ นิ้วครึ่งนะครับสูงก็ สูงสองนิ้วนะเอ๊ะ อ่าสูงสองนิ้วนะครับกว้างอยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับนี่ ทำไมสูงสองนิ้ว เกือบสองนิ้วนะครับเกินนิ้วครึ่งนะครับ หรือพอๆกันนะครับผมก็ไม่ทราบเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นนะนี่ เหรียญค่อนข้างใหญ่นะครับนิ้วกว่านะครับสูงกับ กว้างปากพ่อนะครับรายการที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาทนะครับ เหรียญผมดูเป็นอัปปาก้านะไม่ใช่เงินหรอกผมดูเป็นอัปปาก้านะครับออกเหลืองนิดๆนะครับ เป็นรายการที่ยี่สิบห้า รายการที่ยี่สิบหก เป็นพระยอดธงนะครับเนื้อหล่อโลหะนะครับ ผมดูว่าออกโลหะทองเหลืองนะครับเป็นยอดธงแบบนี้นะครับขนาดห้อยคอได้พร้อมเลี่ยมพลาสติกนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบหก สามร้อยบาทนะครับ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นพระเนื้อดินนะครับ พิมพ์ทรงเนื้อหาค่อนข้างจัดนะครับ นั่งขัดเพชรแบบนี้นะครับ คล้ายๆนั่งสมาธินะครับ ไม่ใช่ขัดเพชรขอโทษนะครับ แล้วก็มีลงรักลงทองแบบนี้เนื้อค่อนข้างจัดมากนะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นพระที่ไหนนะครับ เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด สามร้อย บาทนะครับ ทุกรายการนี้ส่งฟรีมีปลายทางนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงนะครับ แล้วก็ไปติดตามวันช่วยช่วงเย็นด้วยนะครับ ประมาณ หกโมงกว่าถึงหนึ่งทุ่มนะครับ อีกคลิปหนึ่งตีสี่หนึ่งคลิป หกโมงกว่าถึงหนึ่งทุ่มอีกคลิปหนึ่งนะครับ ทำสองคลิปนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ